สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง JC ครับวิ่งนะครับ ได้มีโอกาสเดินไปที่จังหวัดเลยนะครับ เราไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ ไปพักที่ภูหัวฮ่อม ระหว่างเส้นทางครับ เราก็เดินทางจากตัวด่านซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไปบ้านนามาลานะครับ ไปอำเภอนาแห้ว แล้วที่เป้าหมายวันนี้คือที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เราจะไปนอนกันที่จุดชมวิวนะครับภูหัวฮ่อมนะครับ เส้นทางการเดินทางนั้นช่วงนี้เป็นการทำทางนะครับ ทางเดินทางค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามีอุปกรณ์เครื่องจักรครับในการทำทางถนนหนทางนะครับ ครับเราก็ได้มาถึงนะครับด่านเก็บเงินค่าเข้าอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียเงินกันแล้วก็เข้าไปที่พักนะครับ เราก็ถึงที่พักนะครับที่เราจะมากางเต็นท์นอนกันหรือว่ามานอนในรถยนต์กันวันนี้ที่จุดชมวิวภูหัวฮ่อมนะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้เดินลงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่น้ำตกตาดเหืองนะครับ ไปดูน้ำตกกัน เพราะไหนๆเดินทางมาแล้วก็เที่ยวให้คุ้มนะครับ น้ำตกตาดเหืองครับเป็นน้ำตกที่ติดระหว่าง ฝั่งประเทศไทยครับกับประเทศลาวนะครับ วันที่เรามานี้เป็นวันที่ฝนตกก่อนหน้านะครับ แล้วก็น้ำป่านะครับ น้ำที่น้ำตกไหลเชี่ยวมาก ก็ได้ลงไปถึงไม่สุดทางครับ เราก็ได้ดูแต่ฝั่งข้างบนนะครับ ก็มองลงไปก็น้ำไหลแรงมาก แล้วประจวบกันเป็นเวลาเย็นมากนะครับ ก็เลยต้องเดินทางออกนอกพื้นที่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาที่พักกันต่อครับเราก็มาถึงจุดชมวิวภูหัวฮ่อมนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพักแรมค้างกันที่นี่นะครับ เพื่อรอดูทะเลหมอกตอนเช้า ก็รอลุ้นกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอทะเลหมอกหรือไม่ ก็ติดตามกันเลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับภูหัวฮ่อมนะครับ ที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ ที่อำเภอนาแห้วนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมานอนกันอยู่ในรถนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์มา กันนอนในรถ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ก็เป็นโรคขี้เกียจกางเต็นท์แล้วอย่างหนึ่งนอนในรถสะดวกสบายกว่านะครับ เดี๋ยวเราเพื่อนๆก็ติดตามชมนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมีอะไรมาแล้วก็วันนี้เรามาทำอะไรกินกัน นี่เราก็ได้มาอยู่ที่ จุดชมวิวนะครับภูหัวฮ่อมนะครับ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ คืนนี้เราจะนอนอยู่ในรถนะครับ เป็นการนอนที่ง่ายที่สุดเลยครับ เพราะว่า วันนี้เราเก็บกางเต็นท์ฝนตกหนักช่วงพายุเข้ามา มานอนบนรถน่าจะสะดวกสบายที่สุดครับ เพราะว่าเราก็เตรียมที่นอนมาไว้แล้ว นี่ที่นอนในรถเรา ก็น่าจะ สบายนะครับ วันนี้นอนหลับสบายอากาศดีนะครับ ฝนตก ตลอดทั้งคืนแน่นอนนะครับตอนเช้าเดี๋ยวเรามาดูทะเลหมอกกัน สำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเช้านี้เราเอาหมอกมาฝากนะครับ จะมีทะเลหมอกเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังฟุ้งทั่วหุบเขานะครับ วันนี้เรามาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เราได้เห็นทะเลหมอกที่สวยงามแล้วก็อากาศดีนะครับ พร้อมฝนพรำๆนะครับ สำหรับเพื่อนท่านใดที่สนใจที่นี่เลยครับภูหัวฮ่อมนะครับ จังหวัดเลยครับ
ในเส้นทางการเดินทางครับเราก็เตรียมอุปกรณ์มาครับ ในการทำสร้างสรรค์งานแกะสลักนะครับ แล้วก็ได้ จัดแกะสลักครับจากที่บ้านมาก่อนหน้านะครับ เพราะว่าเครื่องจักรในการแกะสลักนั้นใช้เครื่องจักร ในการแกะค่อนข้างที่ต้องมีความแรงนะครับ แต่วันนี้เราใช้เครื่องแบบพกพามานะครับ ใช้ไฟไม่มากนะครับ ในการ นั่งแกะสลักการเก็บงาน บรรยากาศชิลๆครับมีทะเลหมอกก็เก็บ รายละเอียดชิ้นงานไปนะครับ วันนี้เราก็มีแกะ สลักหลายๆชิ้นนะครับ ในการเก็บงานผลงานให้ละเอียดดูเรียบร้อย ไหนๆเรามาเที่ยวนะครับ เราก็มาสร้างผลงานกันด้วยนะครับ เพื่อความสุขแล้วก็ มันมีอารมณ์ทางศิลปะศิลปินนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ ผลงานงานแกะสลักทุกชิ้นทุกอย่างครับ ก็ติดตามได้ที่เพจได้นะครับ สำหรับนี้เราก็ เตรียมตัวกลับนะครับ ในวันที่ฝนตก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับนี้ฝากกดติดตามช่อง JZ ครับวิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ